สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot คลิปนี้นะคะ คลิป random นี้เป็นคลิปช่วงบ่ายนะคะ ของวันที่ สิบสี่ ตรงกับวันอังคารนะคะ เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะทุกคน แม่หมอจะมา random รักทางไกลนะคะ หรือรักที่นิ่งไปเนี่ย มีโอกาสได้หวนคืนมาไหม ได้พูดคุยกันไหมนะคะ และก็ความรู้สึกเขานะทุกคนที่มีต่อเราเนาะ ดวงที่หมอมินจะ random อยู่นี้หมอพูดตลอดเลยว่าดูได้ทุกเพศ ดูได้ทุกราศีนะคะ ทุกธาตุนั่นแหละ ไม่ว่าคุณจะดูเป็นแบบโหราศาสตร์ตะวันตกหรือไทยมันก็ดูได้หมดละค่ะทุกคนมันเป็นดวง random อะเนาะ เพียงแต่อย่าเอาการ random ดวงสุ่มทั่วๆไปอะไปยึดมั่นไปถือมั่นว่าเป็นของคุณนะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline เนาะตรงนี้ หมอมินอยากให้คุณทำสมาธิทำจิตใจให้สงบ อธิษฐานถึงคนที่นิ่งไป หรือท่านใดที่เป็นรักทางไกลนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยเนาะ มาดูพลังงานนะคะ ราศีของเขา ธาตุเขาธาตุอะไรนะคะ เกิดวันอะไรนะคะ ตัวตนเขานะคะ มาดูใบแรกเลย อืม The Temperance ค่ะทุกคน <coughs> บางคนน่ะ เมื่อก่อนก็ไม่ได้ไกลกันหรอก บางคนมองเนาะนะคะ Temperance คือบางคนอยู่ใกล้เมื่อก่อนนะคะ หน้าที่การงานเป็นเพราะการงาน หรือบางคนการเรียนนะคะ ทำให้ห่างไกลกันออกไปก็ได้นะคะ ท่านบางคนอาจจะแตกต่างกันนะ บางคนเป็นเรื่องอายุนะคะ หน้าตาทางสังคม ความห่างไกล ต่างชาติ ต่างภาษา ต่างศาสนา ความรักนะคะ คนคนนี้ราศีธนู ลัคนาธนูนะ ทุกคนตรงนี้นะ เป็นคนที่แตกต่างกับคุณ มาดูใบต่อมานะคะ เด็กถือไม้เท้าคนอายุน้อยขึ้นมาเลยค่ะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ไพ่เพจเนาะ Page of Wands ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เห็นไหมคะ คนอยู่นี้อยู่ห่างๆ มองอยู่ห่างๆ คุณกับเขาเมื่อก่อนอย่างที่หมอบอกอาจจะเคยทำงานอยู่ใกล้กันนะคะ ตรงนี้แต่ว่าด้วยไม่ว่าจะความห่างไกลเป็นเพราะหน้าที่การงานการเรียนนะคะ ห่างกันออกมาก็ได้นะคะ บางคนอายุน้อยนะทุกคน แม่หมอว่าเขาเขาเป็นอย่างไรนะ คนคนนี้เป็นคนค่อนข้าง active กับเรื่องงาน เรื่องเรียนหรือหน้าที่การงานเขาเป็นคนค่อนข้างมุ่งมั่นนะ เด็กถือไม้เท้า แต่แน่นอนละสิ่งที่หมอเห็นนะคะ บางคนอาจจะไม่ได้หายไปเลยก็ได้ อาจจะนานๆทักมาที มันก็เลยรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้ มันไม่ได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ แม่หมอว่าความห่างไกลสำหรับเขานะ เขาอาจจะคิดว่ามันอาจจะมี มีช่องว่างหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ได้ด้วย มันไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ก็ได้ แต่ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหม หมอก็ต้องตอบตามไพ่ว่ายังคิดถึงอยู่นะคะ มาดูต่อมานะ จัติก ชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ตรงนี้ บางคนอาจจะเกี่ยวกับแวดวงราชการ รัฐวิสาหกิจหรือ เรียนเกี่ยวกับนิติศาสตร์นะ ผู้ให้คำปรึกษากฎหมาย ทนายความพวกนี้หรือราชการนะทุกคน แต่ถ้าไม่ใช่อย่างที่หมอแม่หมอบอกคือ มีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างด้วยเหตุผลแล้ว มันมีเหตุผลของบางคนที่จะต้องห่างกันไป หรือนิ่งเงียบอะไรบางอย่าง นะตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างค่ะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึง แล้วคิดเป็นเหตุเป็นผลหลายอย่างด้วยนะขอให้ไพ่เล่าเรียงนะคะ หนึ่งดาบธาตุลมตุลกุมเมถุนมันเป็นเรื่องความชัดเจนอะไรบางอย่างก็ได้นะ นะคะตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์บางคนนะอย่างที่แม่หมอบอกมันเป็นอะไรที่แตกต่างกัน บางคนห่างไกล ใจอะรู้สึกดีแต่ว่าเมื่อห่างออกมามันก็เลยรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปไหม ความสัมพันธ์มันมีเรื่องที่ไม่แน่ใจ เพราะว่าบางคนเป็นเรื่องอายุอย่างที่หมอบอกใบนี้นะคะ บางคนเป็นความห่างไกล มันเป็นช่องว่างที่ระยะห่าง แต่ที่พูดมาทั้งหมดถ้า เขารักเราจริงแม่หมอว่ามันไม่ใช่ปัญหาหรอกค่ะ เพียงแต่มันเป็นนะคะแต่ตัวเขามากกว่าที่เริ่มรู้สึกอาจจะห่างเหินหรือ เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มไม่แน่ใจก็ได้นะคะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ มันมีโอกาสมีเลือกอะไรบางอย่างอยู่ เอ่อแม่หมอบอกเลยคิงถือไม้เท้าเนี่ยนะคะเป็นคนเก่ง นะเป็นคนเก่งทำงานเก่งมีความสามารถกระตือรือร้น เป็นหุ่นนักกีฬาเป็นคนออกแนวบ้างาน แต่สิ่งหนึ่งที่หมอเห็นนะคะ ถึงแม้จะมีความระยะห่าง แต่แม่บอกว่าเขายังถือคุณไว้นะยังคงคิดถึงอยู่ นะคะ ตรงนี้ บางคนสับสนลังเลค่ะ ทุกคนเป็นเรื่องอารมณ์ไม่แน่ใจทั้งที่ เนี่ยคุณก็เขาก็ถือเราไว้เนี่ยแหละค่ะ เนี่ยเห็นไหมสับสนแม่หมอบอกแล้ว สับสนลังเลไม่แน่ใจนะคะในความรักความสัมพันธ์ นะตรงนี้หรือตัวเขานั่นแหละค่ะความคิดของเขามันตีกันมันสับสนอยู่ในหัวของเขาเอง นะสองดาบนี้เป็นภาวะนิ่งเงียบนะคะทุกคน บางคนก็ถึงขั้นปิดกั้นหรือบางคนเป็นการนิ่งเงียบ หรือสองดาบเห็นไหมคะ มีปัญหาขัดแย้งกันนะคะทุกคน ขัดแย้งกันไม่พอขัดแย้งแล้วก็ห่างกันออกมานิ่งออกมาแล้วก็ไม่มีใครมาคุยมาไม่แก้ไขอะนะคะไม่มาเคลียร์อะไรแบบนั้นนะคะแต่หนึ่งดาบเนี่ยเขาอยากคุยอยู่นะอยากเคลียร์นะคะ หกไม้เท้าเป็นไพ่ของคนที่ประสบความสำเร็จคนนี้เป็นคนค่อนข้างมีชื่อเสียง คืออย่างนี้นะคะคำว่ามีชื่อเสียงมีความโดดเด่นรวยมากรวยน้อยมันก็คือเห็นไหมคะคนคนแวดล้อมเขาเนี่ยนะคะตรงนี้แน่นอนละค่ะเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ในวงสังคมที่ทำงานก็ได้เล็กๆก็ได้ แต่เขาเป็นคนที่โดดเด่นก็เลยมีคนต้อนรับหรือบางคนสังคมใหญ่ๆ นะคะเป็นเด่นในโซเชียลหรือหน้าที่การงานการเงินเขาดีไปที่ไหนมีแต่คนเห็นไหมคะคอยชื่นชม นะคะตรงนี้เป็นนักบริหารก็ได้เจ้าของกิจการก็ได้แต่ความรักแม่หมอบอกเลยว่าเขาไม่ได้ไปมอบอะไรให้ใครนะเขาคิดถึงคุณ นะคะแต่ในช่วงเวลาที่ห่างไปแม่หมอเห็นแล้วประเด็นเนี่ยบางคนเรื่องความไม่เข้าใจเรื่องความขัดแย้งหรือตัวเขาเนี่ยสับสนอะไรบางอย่าง แต่เขายังคิดถึงคุณนะบางคนอายุน้อยหรือความรักนี้ ไพ่นะคะคิงมาแล้ว นะคะ แม่หมอจะตีประเด็นนี้นะคะ บางคนเนี่ยไม่ได้อายุน้อยแล้วอายุเท่าคุณหรือมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะความรักไม่ว่าคุณทุ่มเทคุณคบกับเขานานแค่ไหนก็ตามบางคนอาจจะปาไปหกเดือนบางคนเป็นปีสองปีแล้วก็ดี แต่มันไม่พัฒนามันเป็นไพ่เพจถามว่าเขาอยากพัฒนาไหมคิงเนี่ยอยากพัฒนาค่ะ ตรงนี้ นะคะอยากพัฒนา มาดูใบต่อมา หุ่นนักกีฬาด้วยนะคะ คนนี้คนคนเก่งอะสามไม้เท้าบางคนคุยทางออนไลน์ไหม มีไหมคะคุยทางออนไลน์แล้วมันไปไปมามาหายหายหรือตอนนี้นิ่งไป ถ้าเป็นแบบนี้หมอมินว่าเขาก็มีใจแต่อาจเขาอาจจะคิดเยอะมากไปเรื่องอะไรที่มันแตกต่างความห่างไกลก็ได้ มันจะเป็นไปได้มันมันมันจะไปรอดไหมนะคะ ทุกคนตรงนี้เหมือนคนที่ลงสนามแล้วไม่กล้า ไม่กล้าเข้านะคะ ตรงนี้แค่มองสนามก็อยากจะท้อแล้วคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งที่รู้สึกว่าเอ้ย สนามหญ้ามันก็สวยดี มันก็รู้สึกดีเหมือนเขาที่ รู้สึกดีกับคุณ แต่ว่า เขาอาจจะคิดไปไกลเกินนะคะ ตรงนี้แม่หมอว่าปล่อยให้มันเป็นเรื่องธรรมชาติดีกว่าไหมถึงมีใจก็คบนะคะ ตรงนี้ ถ้ามันไม่ใช่วันหนึ่งค่อยๆเฟดก็ได้นะ แต่เขาอาจจะคิดไปไกล นะคะสามเหรียญค่ะทุกคนสามเหรียญสำรับนี้แม่หมอบอกเลยนะคะ ถ้าคุณอยู่ในหัวข้อนี้นะ รักทางไกลหรือคนที่นิ่งไปเนี่ย มีโอกาสนะจะได้กลับมาเริ่มต้นดีลกันใหม่ไหมหรือความรู้สึกนึกคิดเขาอย่างไร สามเหรียญสำหรับนี้มันไม่ได้มีใครนะคะ ตรงนี้เขามองภาพนี้ เขาคิดเขาคิดถึงคุณอยู่นะคิดนะคะคิดวนไปเวียนมาเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่สับสนของเขาก็ได้นะคะเขากำลัง balance ชีวิตอะไรบางสิ่งบางอย่างมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเขาก็ได้นะ ตรงนี้ นะคะ อาจจะไปโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานการเงินและเป็นเหตุผลที่จะต้องห่างหรือนิ่งออกมาไพ่ขึ้นมาตรงนี้แม่หมอว่าแม่หมอยังไม่เห็นนะว่ายังมีใครแต่บางคนเป็นเรื่องความขัดแย้งหรือตัวเขาที่ไม่แน่ใจอะไรบางอย่างเท่านั้นเอง ควีนเหรียญค่ะทุกคนนะคะคนนี้เนาะธาตุดินกันย์พฤษภมังกร มองหาแต่เรื่องการประสบความสำเร็จในชีวิต อันนี้ธาตุลมนะนะคะหนึ่งดาบเนี่ยหรือเขาก็คิดว่าพอเขาอยากกระตือรือร้นคุณก็เป็นฝ่ายนิ่ง นะคะแต่ถ้าคุณบอกเออนะคะแม่หมอเรานี่แหละเป็นคิงถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าคือ action ตลอด take action กระตือร้นทักเขาไปก่อนนะคะเขาก็ไม่ค่อยอยากตอบแต่ตอนนี้เราเลือกที่จะนิ่งแล้วก็ได้ นะคะตรงนี้ มาดูใบต่อมานะคะ สี่ดาบค่ะทุกคนหนึ่งก็จะไม่สบายได้ด้วยนะ สองเป็นภาวะที่พวกคุณนิ่งกันไป แล้วตัวเขาก็ไม่แน่ใจนะคะสามไม้เท้าเนี่ยไม่แน่ใจแต่เขายังเฝ้ามองนะเห็นไหมมองไปเรือที่ออกมาแปลว่าคุณห่างกันนานแล้วเฝ้ามองอยู่มองคุณอยู่ห่างๆห่วงคุณอยู่ห่างๆแล้วถือคุณไว้ในมือเนี่ยยังคิดถึง นะเจ็ดไม้เท้าค่ะทุกคนเจ็ดไม้เท้าเนี่ยคือไพ่ปิดกั้นไพ่บล็อกกันไปหรือเปล่าหรือมีกำแพง แล้ว ครูบาอาจารย์ที่เขียนไพ่นะเห็นไหมคะไม้ที่มาตีกันเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องวุ่นวายของคนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณ นะก็เลยห่างกันออกมานะคะมาดูมาดูความรู้สึกเขาดีกว่าค่ะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ใบแรกเลยเก้าไม้เท้า อืม นะคะ โอ้แม่หมอว่าคนคนนี้นะ คุณกับเขาน่าจะเคยบาดหมาง หรือเขาเคยทำอะไรให้คุณเจ็บหรือเสียใจ หรือต่างคนต่างเจ็บปวดและเสียใจกันออกมาไหม นะคะ ตรงนี้แม่หมอว่านะคะเก้าไม้เท้าเนี่ยนะคะ มาดูใบต่อมาขยายนะคะ เด็กถือเหรียญค่ะทุกคน นะคะ บางคนเป็นเรื่องคนอายุน้อยหรือเปล่า ความรักความสัมพันธ์นี้เขายังอยากมอบความรู้สึกดี ถือคุณไว้ในมืออยากมอบให้ อยากให้ก็คือยังอยากมีคุณนะ นะตรงนี้แต่เป็นเรื่องที่ มันต้องมีเรื่องบาดหมางและเสียใจบางสิ่งบางอย่างกันออกมาแน่ๆ ถ้าไม่ใช่เรื่องคำพูดคำจา นะ อาจจะทำให้คุณเสียใจอะไรบางอย่างก็ได้ สิบเหรียญค่ะทุกคนตรงนี้ นะคะ ตรงนี้เนาะ หรือถ้าเขามีใครบางคนอยู่แล้ว เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เลือกนิ่งเลือกห่างนะคะ ตรงนี้ หรือไม่สิบเหรียญนะคะทุกคน อย่าลืมนะบางคนอาจจะเคยใกล้กันเป็นสถานะครอบครัวก็ได้ หรือพูดเรื่องอนาคตแต่ว่าห่างกันไกล เพราะว่าเรื่องหน้าที่การงานการเงินแล้วเขาทำอะไรลับหลังคุณ นะ ตรงนี้ได้ด้วยนะ นะ มีโอกาส แต่สิบเหรียญแม่หมอบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่ยังคิดถึงคุณ ยังคงห่วงหา ยังคงคิดถึงนะคะทุกคน ตรงนี้ แปดถ้วยนะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ย เห็นไหม มัน มันเหมือนเขาอาจจะคิดว่าคุณน่าจะ move on จากเขาไปแล้ว อาจจะเป็นเพราะเขาไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจไหม หรือทำให้คุณมี คือเจ็บและเสียใจบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ เพราะเก้าไม้เท้านี้มันเป็นอย่างนั้น นะคะ เขาก็เก็บแต่ความรู้สึกดีๆยังถือคุณไว้เห็นไหมคะ ล้มไปแต่ก็ยังถือคุณไว้ หรือเขาอาจจะมีคนเข้าหาเยอะแยะมากมายก็ได้ ที่ผ่านมาแต่แน่นอนล่ะค่ะ มันไม่ได้มีใครใช่ที่สุดเท่าคุณ แล้วก็ไม่มีใครทำให้เขารู้สึกเติมเต็มเท่าคุณ หรือความรักนี้ที่ห่างกันออกมานะคะทุกคน นะคะ คุณอาจจะเคยอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะคะ ตรงนี้เขาเป็นคนอายุน้อย ไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ไม่อาจจะไม่กล้าสู้หน้าคุณได้ด้วย หรือปิดกั้นคุณไปก่อนหน้านี้ไหม เนี่ยเขายังคิดถึงคุณนะ คิดว่าคุณเป็นคนที่ดูแลใส่ใจ เขาคิดว่าคุณเป็นคนมั่นคงด้วยนะ ทั้งหน้าที่การงานการเงิน นะคะ เขาไม่ได้คิดว่าเราด้อยอะไรนะ เรามีดีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเลยแหละ คิดว่าคุณอยู่ได้โดยไม่มีเขาก็ได้ แล้วเขายังเชื่อได้ว่าคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ได้รักใครง่ายๆ และคุณยังถือเขาไว้ และที่สำคัญเขาว่าคุณนิ่งด้วยค่ะ ตอนนี้นิ่งมากเหมือนกันไม่กระตือรือร้นละนะ เก้าดาบ นะทุกคนแม่หมอว่าคนคนนี้ อาจจะเป็นซึมเศร้าได้ด้วยมั้ง ช่วงนี้แม่หมอว่าถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาก็คิดถึงนะคะมีความรู้สึกเครียดมีความรู้สึกคิดถึงมากมายเลย แต่ไม่รู้จะกล้าสู้หน้านะคะ ได้ไหมตรงนี้นะคะ เนี่ยนะคิดมาก เขาอาจจะนั่นแหละค่ะ หนึ่งดาบนะตรงนี้ใจลึกๆก่อนนะแม่หมอบอกเลยว่าเขาอยากเคลียร์อะไรกับคุณนะ อยากคุยอยากเคลียร์มากๆเลยแต่แต่ไม่ไม่รู้สิมันไพ่ใบนี้ขึ้นมานะไพ่ใบนี้คือมีกำแพงหรือไม่กล้าอะไรบางสิ่งบางอย่างนะได้ได้แต่คิดแล้วก็เครียดอยู่ในตัวเองคิดมากอยู่กับตัวเอง แล้วอีกอย่างคุณก็นิ่งแล้วนะคะทุกคนตรงนี้ได้ด้วยนะ เราเหนื่อยแล้วละไง แปดดาบมา ตรงนี้เขารู้สึกอึดอัดอยู่ในในในความรู้สึกนะที่มันทำอะไรไม่ได้ นะตรงนี้เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยดูแลเคยใส่ใจหรือโทรไปถามไปทุกครั้งเมื่อเขาหายไปเงียบไปก็ได้ นะคะ ตรงนี้ มาดูใบหรือเขาทำให้ปัญหามันเยอะเมื่อก่อนคบกับคุณเรื่อง toxic เยอะ นะคะ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาดาวพฤหัสหรือคนเกิดวันพฤหัส เขาก็ยังเชื่อนะว่าถ้าคุณคือคนที่ใช่แล้วหรือที่ผ่านมาเขาให้ความชัดเจนอะไรคุณไม่ได้ก็ได้นะคะทุกคนเขาอาจจะยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ในความคิด แม่หมอเห็นไพ่ก่อนอันนี้ตัวเขาหนึ่งเขาไม่ได้มีใครสำหรับบางท่านนะแม่หมอจะอ่านไพ่ทุกใบที่ออกมาสองมันเป็นเรื่องความไม่เข้าใจขัดแย้งและห่างกันออกมาหรือเขาเอาแต่ใจเราเราก็รู้สึกเหนื่อยละหรือเขาไม่กระตือรือร้นที่ผ่านมาเราก็เริ่มนิ่งเริ่มเงียบ นะคะแต่ว่าในใจตรงนี้มันมีไพ่นี้ขึ้นมาด้วยบางคนเป็นเรื่องที่ อย่างที่หมอบอกบางคนไม่ได้ห่างไกลตั้งแต่คุณไม่ได้เจอคนไกลๆเลยคุณอาจจะเมื่อก่อนเคยอยู่ใกล้นี่แหละแต่ว่าด้วยหน้าที่การงานการเรียนหรืออะไรที่มันไกลกันเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเรื่องอะไรบางอย่างนะเห็นไหมสิบเหรียญเคยเป็นครอบครัวตอนนี้ก็ไม่กล้าสู้หน้าได้แต่คิดได้แต่เครียด ใจลึกๆอะชัดเจนแล้วนะว่าคุณนั่นแหละคือใช่แล้ว นะคะอาจจะคิดว่าคุณน่ะตีตัวออกห่างเขาด้วยหรือเปล่านะในในประเด็นที่ไม่เข้าใจขัดแย้งหรือเมื่อก่อนคุณเคย คุณเคยตามนะคะเขาหายไปคุณก็ทักไปนู่นนี่นั่นนะทุกคนแต่ตอนนี้คุณเป็นควีนเหรียญซะแล้วนิ่งเงียบๆบนบัลลังก์ของเรา แล้วเขาก็ยิ่งเครียดนะว่าเอ๊ะคุณ นะคะคุณเดินจากเขาไปแล้วหรือเปล่าหรือคุณมีคนใหม่หรือเปล่าที่กอดไว้ตรงนี้นะคะได้ด้วย เจ็ดถ้วยค่ะ หมอว่าเขาคิดว่าแน่นอนล่ะคุณเป็นคนสวยคนเก่งคนหล่อคนมีเสน่ห์เขาอาจจะคิดว่าตอนนี้เขาอาจจะคิดฟุ้งไปก็ได้นะคะว่าคุณมีคนใหม่มาคุยหรือเปล่า หรือที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะ และบวกความห่างไกลบวกบวกทำงานไกลกันมีเสน่ห์ นะคะคุณก็เลยรู้สึกว่า ตัดใจดีกว่า ปิดกั้นกันไปดีกว่า นะทุกคนแล้วเขาให้ความชัดเจนตอนนั้นคุณไม่ได้ก็ได้นะแต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาเขารู้สึกว่าคุณใจแข็งขึ้นหรือ อยากกลับมาชัดเจนกับคุณนะอยากมาเคลียร์อะไรบางอย่าง แต่คุณนิ่งจริงๆค่ะทุกคนหรือเรานิ่งกันมานานละ The Devil นะคะ แม่หมอว่าใครบางคนนะคิดถึงคุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้นะ แต่ถ้าแม่หมอพูดนิดนึงนะคะว่าถ้าเขามีคนของเขา นะคะ บางครั้งอาจจะเป็นเรื่องของเราก็ได้ที่เลือกที่นิ่งที่ห่างนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเขาไม่ชัดเจนนะคะแม่หมอว่าคุณทำถูกแล้วคนที่ใช่ ต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะตรงนี้หรือตัวเขาเป็นคนมีเสน่ห์ก็ได้นะทุกคน นะคะไม่ได้ ไม่ได้มีเราคนเดียวหรือมีคนห้อมล้อมเต็มไปหมดนะคะเรารู้สึกว่าเอ้ยความสำคัญเนี้ยความรักนี้ เขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนกับเราเราก็เลือกที่จะถอยนะคะเลือกที่จะมีธงในใจของเรานะคะ มาดูความคิดเขาต่อหมอมินว่าคนคนนี้มีใจให้คุณนะมีความคิดถึง นะคุณอยู่ นะคะยังคงคิดถึงและหมายถึงว่าถ้า บางท่านคบกันแม่หมอว่าเขารักคุณด้วยนะคิงถ้วยเนี่ยพ่อไม้แม่ไม้ก็ได้นะ Emperor ราศีเมษลัคนาเมษคนเกิดวันอังคาร คนคนนี้ลักษณะ คิดว่าตัวเอง control ได้ควบคุมได้ราศีเมษหรือคนคนนี้เป็นต่างชาติก็ได้นะคะ ตรงนี้ที่เขาคิดว่าเขาอ่ะมีเสน่ห์ใครๆก็อยากเข้าหา นะคะเลยปล่อยปละละเลยคุณไปไม่ได้สนใจแต่ตอนนี้แม่หมอว่า ลักษณะมีอีโก้ใจแข็งนี่อยากกลับมาในความสัมพันธ์นะคุณอาจจะเลือกถอยเลือกนิ่ง เพราะเราต้องการความชัดเจนค่ะทุกคนเราต้องการ ตรงเนี้ย นะคะแม่หมอว่า เขา ในใจเขาเขาชัดเจนกับคุณแล้วนะแต่ลักษณะเขาค่อนข้างเป็นคน ง้อไม่เก่งอะ หกเหรียญนะคะความรักความสัมพันธ์นี้ เขารู้ตัวนะว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นคนที่ให้เขามาตลอดส่วนเขาก็รับอยู่ฝ่ายเดียวคำว่าให้บางครั้ง คุณอาจจะเป็นคนที่ support ก็ได้หรือ เขาหายไปคุณก็เป็นฝ่ายให้ก่อนคือให้ความสำคัญ ใส่ใจเขาดูแลเขาเขากลายเป็นว่าเขาให้คุณค่าคนอื่น เห็นความสำคัญคนอื่นไปมอบใจให้คนอื่นหรือไปมอบเงินทองให้คนอื่นได้ด้วยทั้งที่เราดูแลแล้วแต่ใครจะเป็นบริบทไหนนะทุกคนแต่ตาชั่งตรงนี้มันตรงแล้วล่ะ เขาอยากกลับมาให้คุณบ้างใส่ใจคุณ เพราะกลัวคุณ เดินจากเขาไปหรือความรักนี้แน่นอนละค่ะ เหมือนคนที่ตอนมีเราอยู่นะคะเราใส่ใจเราดูแลทุกอย่าง มันเหมือนได้รับแต่ฝ่ายเดียวจนไม่รู้คุณค่าแต่พอเราไม่อยู่ นะคะทุกคน กลับกลายเป็นว่าอยากกลับมา เห็นไหมสี่เหรียญแต่ตรงนี้มันมันเป็นไพ่หัวกะโหลกเป็นไพ่มืดมาคือคือแม่หมอว่าน่าจะจบแล้วบางท่าน หรือความห่างไกลหรือความนิ่งไปมันเป็นนัยยะว่า ยิ่งห่างมันก็จะห่างไปเรื่อยๆ เขากอดรัดความรู้สึกนี้ถ้าความรักนี้ไม่นิ่งไปห่างไปหรือจบไปเขาจะไม่รู้ใจตัวเองว่าที่จริงเขาหวงแหนคุณแค่ไหน เขาคิดถึงสิ่งเก่าๆเรื่องราวเก่าๆที่มีกับคุณนะคะทุกคนอยากพูดอยากคุยคิดถึงบรรยากาศที่เราเคยคุยเรื่องอะไรกัน พูดเรื่องอะไรกันนะคะเคยมีความสุขอะไรบางสิ่งบางอย่างหลายสิ่งหลายๆอย่างนะ มีใครบางคนนะคะ อยากเคลียร์อะไรกับคุณนะ ชัดเจนละ อยากเคลียร์อะไร นะคะในหลายสิ่งหลายๆอย่างกับคุณเนี่ยแหละคุณคือความสุขของเขานะทุกคน แม่หมอว่าตอนนี้เขาก็คิดมากนะเรื่องคุณ คิดมาก คิดฟุ้งซ่านด้วยแหละ นะคะ บางคนคิดว่าคุณมีคนใหม่มาก็มีนะ นะคะตรงนี้ อ่ะถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณนะ วันนี้นะคะณเวลานี้นะคะทุกคน สิบดาบอืมเขาไม่สบายหรือเปล่านะทุกคน เออนะคะตรงนี้ หรือความรักนี้นะคะแม่หมอว่าเขาทำให้คุณเหนื่อยเยอะหรือเปล่าที่ผ่านมานะคะ ตรงนี้ถ้าคุณเป็นลักษณะที่เป็นแฟนกันมาก่อน ไม่ได้มีบริบทที่เขาอยู่ไกลตั้งแต่แรกบางคนอยู่ใกล้กันที่หมอบอกค่ะอยู่ร่วมกันเป็นแฟนก็มีหรือบางคนเคยคบกันแล้วด้วยสถานะที่ ต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานที่อื่นหรืออยู่ไกลกันหรือบางคนเป็นเรื่องที่คุณคุยกับคนทางไกลก็มีนะคะ แต่บางอย่างมันเหนื่อยแต่ถ้าเป็นคุณเคยคบกันแม่หมอบอกเลยว่าเขาทำคุณเจ็บอ่ะเขารู้ตัวนะเขาอยากบอกแต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขาไม่สบายหรือเปล่านะหนึ่งดาบ เขาชัดเจนขึ้นมานะคะทุกคนว่าเขาต้องการคุณ เนี่ยเขาชัดเจนแล้ว นะคะตรงนี้ นะคะตรงนี้แน่นอนละค่ะความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่อยาก อยากกลับมาลงเรือลงเรือลำเดียวกับคุณอยากข้ามฝั่งไปกับคุณนะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะเป็นคนที่พยายามอยู่ฝ่ายเดียว เก้าถ้วยคุณเคยใส่ใจคุณเคยดูแลคุณเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเติมเต็ม นะถึงแม้เขาจะมีเสน่ห์แค่ไหนหรือ นะคะเพราะความห่างไกลมันรู้สึกว่ามันขาดบางอย่างพอมีคนเข้ามาเอาใจ ใส่นิดนึงนะคะทุกคนเขาก็อาจจะแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าเป๋ไปได้อะความรู้สึกนะคะอ่อนไหวได้อะไรพวกนี้นะคะบางคนรักเพศเดียวกันนะเก้าถ้วย ได้แชร์รีออดค่ะกรกฎลัคนากรกฎนะ สองนัยยะนะคะใบนี้นะบางคนเป็นเรื่องความไม่เข้าใจแต่แน่นอนล่ะค่ะไพ่ตรงนี้คือถึงยังไงก็ยังไปคู่กัน หรือบางคนนะคะแม่หมอบอกเลยเขานึกถึงการเดินทาง ตรงนี้นะคะ ไพ่ตรงนี้มีคนที่อยากกลับมาพยายามในความสัมพันธ์นี้กระตือรือร้นหกถ้วยขึ้นมาตลอดทุกคน ใครบางคนน่ะเขาคิดถึงคุณนะคิดถึงเรื่องเดิมเก่าๆเรื่องราวเดิมๆถ้าคุณเคยคุยกันหรือถ้าเคยคบกันแล้วไปสถานที่ไหนยังไงเนี่ยแม่หมอว่ามีใครบางคนอยากหวนคืนอยากเคลียร์ใจกับคุณ นะคะ คุณมีทั้งเหตุผลมีอะไรหลายอย่างที่เขาต้องเลือก ถ้าเขาเลือกผิดตัดสินใจผิดที่ผ่านมา แม่หมอบอกเลยว่าเขาอยากกลับมาให้ความยุติธรรมคุณ อยากกลับมาเคลียร์ อยากกลับมาชัดเจนกับคุณ นะคะ เนี่ย เขาตัดสินใจแม่หมอว่า เนี่ยคือคุณนะคะ ตรงนี้ ถ้าเป็นเรื่องที่เขาตัดตัดสินใจอะไรผิดพลาดหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ตอนนี้เขา เขาช้าแต่ชัดเจน เขาชัวร์นะคะ ทุกคนเหมือน เออ เหมือนคุณใช่แล้วอะ อะไรประมาณนั้นนะคะ อืม โอ้นะคะ <laughs> โอ้นะคะ คุณ อ่า แน่นอนแหละ แม่หมอขอเทียบสิบดาบ ถ้าบางท่านนะคุณเคยพยายามและให้ทั้งให้โอกาส ใจก็อยากจะตัดเนี่ย เขาทำคุณเจ็บไว้เยอะเนี่ย ถ้าเขาทำคุณเจ็บไว้เยอะนะ ถ้ากรณีนี้นะคะ เขาคิดว่า คุณน่าจะใจแข็งมาก หรือถ้าเป็นประเด็นที่เขา คุยกับคุณแล้วเขาไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ เขาไม่ได้มีใครนะคะ เขาคุณกระตือรือร้นมากมายในความสัมพันธ์นี้ กลับกลายเป็นว่าเขาอยากชัดเจน แต่คุณกลับกลายเป็นว่าคุณนิ่งเฉย คุณเปลี่ยนไป คุณเย็นชา หรือไพ่ตรงนี้นะคะ คุณตัดเขาไปแล้วหรือเปล่านะทุกคน ตรงนี้ นะ แปดดาบนะคะ ตรงนี้มีความรู้สึกอึดอัดกดดัน แปดดาบบวกจติกถ้าท่านใดเป็นเกี่ยวกับครอบครัวมาก่อนนะคะ ถ้าคุณแต่งงานจดทะเบียนมีใครบางคนไม่อยากไม่อยากหย่านะทุกคน ไม่อยากจบ แม่หมอว่าเขาเขา เขาตัดสินใจบางอย่างที่ผิดพลาดก็ได้ นะตรงนี้ แม่หมอว่ามีใครบางคนอยากกลับมา ชัดเจนกับคุณ แต่เขากลัวคุณไม่เอาอะ กลัวคุณใจแข็งอะ เดบิเชียนคนเกิดวันพุธ ดาวพุธดาวแห่งการสื่อสาร อยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายเลย นะคะ แม่หมอบอกว่าเขารักคุณนะ ทุกคนเขาคิดถึงคุณ นะคะ รักคุณมากเลย มีใครอธิษฐานถึงคุณด้วย หรือคุณเคยอธิษฐานขอพรบางอย่างเมื่อก่อนนะ แต่ตอนนี้ถือดาบไปในคุณบอกโอ้ ถ้าย้อนกลับไปได้ ฉันไม่อธิษฐานถึงใครแล้ว ฉันเริ่มอยู่ได้ ฉันเริ่มใจแข็ง นะคะ เอ่อ แม่หมอว่ามีใครมาง้อคุณนะ ทุกคนคงไม่ตรงกับทุกคนนะ ใครที่เมื่อก่อนคุณเคยกระตือร้น แล้วเขาหายเงียบไป แต่ตอนนี้เขามั่นใจแล้วคือ คุณเท่านั้นนะคะ เขาชัดเจนแล้ว หรือบางท่านเคยเป็นสถานะครอบครัว แต่ว่าด้วยความห่างไกลหรือคบกัน เป็นเพราะเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามที่ห่างไกล แล้วเขาทำคุณเจ็บสิบดาบนะคะ เขาตัดสินใจผิดพลาดอยากกลับมา ทุกคน ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ หมอไม่รู้นะว่าตรงกับท่านไหน แต่หมอก็อ่านตามไพ่แล้วแต่พลังงานท่านใดจะเข้ามา คนเดิมๆเก่าๆอยากหวนคืน อยากมาง้อคุณไพ่เนี่ยขึ้นมาแบบนั้นนะคะ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิปของหมอมิณทั้งท่านที่ติดตามเก่าท่านที่ติดตามใหม่ มีแต่สิ่งดีๆนะคะแม่หมออยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า หนึ่งคนเราผิดพลาดได้แม่หมอไม่ได้บอกอ๋อต้องกลับไปแล้วหมอเขาทำเราเจ็บแม่หมอไม่ได้พูดแบบนั้น นะคะ สอง นะคะแต่ถ้าอยากกลับมาเขาต้องชัดเจนและซื่อสัตย์กับเราเหมือนไพ่นะคะต้องซื่อสัตย์และจริงใจกับเรา ถึงแม้เราจะใจแข็งแค่ไหนเขาก็พยายามไม่ย่อท้อเห็นว่าเขาต้องการคุณจริงๆเห็นความสำคัญจริงๆเขาจะพยายามกลับมาแล้วซื่อสัตย์ให้คุณเห็นถูกไหมคะ นะคะตรงนี้ เป็นรูปธรรมแต่ถ้าทำผิดซ้ำผิดซากแม่หมอแนะนำว่าเราต้องรักตัวเองนะทุกคนตรงนี้ ขอบคุณมากมายมีแต่สิ่งดีๆค่ะถ้าดูดวงส่วนตัวกับหมอมิณ ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ค่าดูหมอก็พิมพ์ทิ้งไว้นะทุกคน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ